สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ มาดูนานะครับ มาดูนา วันนี้ฝนตกนะครับ นานๆที ฝนจะตกมานะครับ ก็ มาดูน้ำหน่อยนะครับ มาดูตอนฝนยังตกเลยนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะโทรศัพท์ใส่ถุงไว้นะครับ มาดูน้ำนะครับ ก็มีหน่อยนะครับ วันนี้วันที่31นะครับ วันเกือบสิ้นเดือนนะครับ31กันยาโอ้31สิงหานะครับ มาดูน้ำงานนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็ น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งโดย หาที่รั่วไม่เจอนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสตอน ฝนตกเลยนะครับ มาก็ เจอครับ เป็นรูหนูนะครับ เป็นรูหนูเก่า นี่นะครับ ก็ได้ทำการอุดไปแล้วนะครับ ขุดดินจากคันนาเรานี่แหละครับ มา ขุดออกไปหน่อยหนึ่งนะครับ พอถึงหน้า ไถปีต่อไปก็ดันดินขึ้นมาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับ งานนางานนี้นะครับ หว่านไปแล้ว ก็ต้องมาดูน้ำนะครับไม่ให้มันรั่ว หว่านไปได้3 วันนะครับ ก็เริ่มเขียวนะครับ เริ่มเขียวแล้ว อันนี้ใส่ ปุ๋ยสูตรเป็นรอบ2นะครับ ใส่เป็น15 15 7 18นะครับ เป็นสูตรรับรวงนะครับ เพราะว่าใส่ก่อนเลยนะครับ เพื่อบำรุง ในระยะ เลยกลางไปหน่อยครับ ระยะที่ข้าว ยังไม่ทันตั้งท้องนะครับ ก่อนตั้งท้องนะครับ เพื่อเตรียม ลำต้นให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นก็ ดูนะครับ ว่าถ้าต้นข้าว สีใบจากสีเขียวเริ่มจืดนะครับ จืดออกเหลืองอย่างนี้ก็จะทำการหว่าน ยูเรียเพิ่มอีกนะครับ 5-10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ต้องคอยดูถ้าไม่จืดก็หาซ่อมเอานะครับ หาซ่อมเอาตรงที่มันจืด เพื่อให้ใบข้าวมีสีเขียวนะครับ ในการสังเคราะห์แสงบำรุงรวงนะครับ โอ้วันนี้ก็ตกหนักเลยนะครับ อันนี้ก็ไล่ดู รอบนาเราเลยนะครับ เกิดตรงไหนมันรั่วนะครับ เอากลางฝนเลยนะครับ ถ้าปล่อยไว้มาดู หลังฝนตก น้ำก็อาจจะแห้งได้นะครับ กรณีที่ว่าถ้ามันรั่วรูใหญ่เกินนะครับ ก็อาศัยช่วงนี้แหละครับ ฝนตก ฟ้าไม่ร้องก็ ถือว่าดีนะครับ ได้โอกาสก็มาเลยแหละครับ อันนี้ก็เป็นนาข้างๆกันนะครับ ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ ใบข้าวก็อาจจะ ออกสีเหลืองๆแดงๆครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ข้าวเริ่มหิวปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจืด ปุ๋ยรอบแรก จืดแล้วก็อาการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับในการมานา มาดูนาในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะ ไปต่ออีกนะครับ อีก2นาครับ เดี๋ยวจะไปไล่ดูนะครับ นานๆทีฝนตกมานะครับ มีน้ำก็ต้องรักษาน้ำไว้ใน นาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะมีพายุอีกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นหย่อมนะครับ เป็นร่องมรสุมนะครับกำลังแรงนะครับ นี้ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ก็ไม่ได้ตกมาหลายวันนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ จะได้พี่น้องจะได้ทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อรับรวงข้าว เป็นจำพวกข้าว มะลิ มะลิกข15นะครับ ที่ต้องใส่ในช่วงนี้ นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ